โอ้ยลูกค้าไปใส่เมิดเนาะมื้อนี้วันหยัง มาเด้อส้มตำไก่ย่างแซ่บๆไปใส่เมิดลูกค้านั่น แม่ค่ะร้านส้มตำปากแดงจ้า มาเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อส้มตำมันแซ่บๆ มาแล้วลูกค้ามาแล้วลูกค้าค่ะ เอายัง
ซื้อส้มตำได้จ้า
เอาส้มตำยังจ้า
เอาตำปลามีบ่
ตำปลาแม่งสิยากเข้าไปอ๋อตำตำปลาตำปลาบ่มีแม่จ้าเอาตำนี้ก็ได้บ่
ตำ ตำทะเลมีบ่
ตำตำทะเลป่ะ
เออ
ยากไปทะเลอีกเอาอันตำทะเลก็บ่มีจ้ะ
ไม่กินยังล่ะ
เอาอย่างอื่นได้บ่
ตำโคราชมีบ่
ตำโคราชโอ้ยนางรถไปโคราชใจ อันตำโคราชกับบ่มีเอาอย่างอื่นได้บ่จ้าบ่มีแม่ตำปลาตำ
โอ้ บ่กินละมื้อนี้มาใหม่เด้อเดี๋ยวจะมาใหม่
อ๋อได้ได้ได้จ้ามามื้ออื่นเด้อ
เออเออ
โอ้ย เนี่ยขายส้มตำบ่ได้แล้วโคกเลยมื้อนี้โอ้ยลูกค้าก็กินยากยากกินตำโคราชโคราชก็บ่ได้กินตำปลากินตำโคราชตำทะเลยาก ยากครับโอ้ยไก่กะสิไหมไก่กะสิไหมไก่กะสิไหมโอ้ยไก่ย่างไก่ย่าง ไก่ย่างเออไก่ย่างจ้าไก่ย่างส้มตำมาเอาด่วนจะโคกนี่ยังไม่ได้จะโคกอยู่มื้อนี้แม่ โอ้ยจับประกอบไปเป็นไง เป็นจังไงเศรษฐกิจตอนนี้มันแย่แต่มันขายของยากสุดจะกินยังแค่จังนี่ที่ขายยังดีล่ะ โอ้ยสิบ่ได้ขายของเก่าบ่เหรอ จะไม่ได้เอาขวดไปขายบ่จังตาที่หาขวดขายแท้ๆละขายตำมะกอไปยังขายก็ได้อยู่บ่ได้จะโคก มาดิ
ค่ะ
โอ้ยสวัสดีค่ะคุณลูกค้าเอาอย่างยาย
ซื้อส้มตำแน่
ยายเอาอย่างจ้า
มีตำทะเลบ่
ตำทะเล
เออ
นี่มันเป็นยังมากินตำทะเลกันแท้ โอ้ตำทะเลบ่มีเอาตำอย่างอื่นได้บ่จ้า
อ้าวบ่มีบ่
มันอยู่ไกลทะเลโพด
อ้าวเป็นหยังไปตำปลามีบ่ตำปลาน่ะ
ตำปลา ตำปลา ตำปลากับบ่มี
อ้าวอีหยังวะ ตำอันโคราชมีบ่โคราช
ตำอย่างอื่นได้บ่ ยากขึ้นไปโคราชตำโคราชกับบ่มีแม่จ้าเอาอย่างอื่นได้บ่
เอาโอ้ยเนาะ
เอาอย่างอื่นตำอย่างอื่นตำปลาตำปูปลาตำปูปลาร้าเลยป่ะจ้า
โอ้ปูปลาร้ากินบ่อยแล้วแม่ไม่อยากกินไหม โอ้ยเออมาหลังยังมาใหม่เด้อ
ไก่ย่างก็มีจ้าไก่ย่าง
ไก่ย่างบ่ดอกเป็นจะแห้งๆจังไดบุ
เอาตำมะกอซื่อๆบ่ได้บอกว่าตำมะกอตำซื่อๆบ่ได้บ่จ้า
ตำปลากอซื้อๆกินโดนกินหลายแล้วบ่อยากไหม
โอ้เป็นอย่างลูกค้าที่มากินตำปลากินโคราชกินอย่าง
โอ้ ยเนาะ เออยังมือใหม่ยังมาใหม่เด้อ
จ้าแม่มามื้ออื่นนะจ้า มื้ออื่นสิพาไปกินตำทะเลเด้อ โอ้ยยากคักลูกค้าเป็นอหย่างกันมื้อนี่กินแต่ตำปลากินแต่ตำโคราชกินแต่ตำทะเลว่าซั่นโอ้ยบ่ได้ขายดอกมื้อนี้จะโคกอยู่ โอ้สิได้เสาขายแท้ๆแล้วส้มตำนี่ยากโคตรปะนี่ ได้ไปขายเก็บขวดขายแท้ๆ โอ้เสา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 ขายเสาขายขายไม่ได้หรอก